พระนางคู่ดังเปิดตัวคบ เก้า ปีแล้ว เผยเหตุผลทำไมไม่แต่งงาน In love happy กับรักครั้งนี้สุด สำหรับคู่ของนักแสดงสาว เจี๊ยบ-ชมพูนุช ปิยธรรมชัย กับนักแสดงหนุ่มดีกรีนักกีฬาขี่ม้าระดับทีมชาติ ปูไข่-พงศ์สิรี บันลือวงศ์ที่ตอนนี้ปลูกต้นรัก ดูใจกันมานานกว่า เก้า ปีแล้ว ล่าสุดในรายการคุยแซ่บโชว์ เจี๊ยบ-ชมพูนุชได้เปิดใจถึงสาเหตุที่คบกับปูไข่นาน เก้า ปี แต่ทำไมไม่แต่งสักที ซึ่งเธอให้เหตุผลว่ายังไม่พร้อม เพราะตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา เธอและแฟนหนุ่มทำอาชีพเดียวกัน คือการเป็นนักแสดง และพอเจอช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า เราตกงานไม่มีรายได้เหมือนเดิม มันเลยทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเราไม่มีรายได้ หรือความมั่นคงเลย ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาการจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน และกลายเป็นแฟนถึงทุกวันนี้ ส่วนคู่นี้จะมีข่าวดี ลั่นระฆังวิวาห์เมื่อไหร่ ก็ต้องรอติดตามกัน